สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะเนาะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ มาค่ะ วันนี้มากินข้าวกับแม่พวงเนาะจ้ะเนาะ วันนี้แม่พวงเมนูซุปหน่อไม้จ้ะ วันนี้แม่พวงซุปหน่อไม้เด้อจ้ะเด้อ ซุปเนี่ย ซุปหน่อไม้แบบบ้านเฮาแม่จ้ะ แล้วก็มีแคบหมูเนาะจ้ะเนาะ ผักกับก็มีกะเจี๊ยบจ้ะ แล้วก็มีผักบุ้งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีอันต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็ถั่วฝักยาวเนาะจ้ะนี่ ซุปหน่อไม้ค่ะ หอมๆ ข้าวคั่วจ้ะ มาจ้ะ มากินกับแม่พวงเนาะจ้ะเนาะ ซุปบักหลายเด้อจ้ะ นี่ บ่ได้เอาช้อนมา นี่ค่ะ ซุปหน่อไม้ แซ่บๆ หอมๆ ต้นหอมผักชีจ้ะนี่ แล้วก็อันนี้ถั่วฝักยาวเด้อจ้ะเนาะ อันนี้กะเจี๊ยบจ้ะ แคบหมูแม่พวงเทถุงหนึ่งก่อนจ้ะ นี่จ้ะเด้อ นี่ค่ะ ซุปหน่อไม้ค่ะ แซ่บจ้ะ มาจ้ะ มา หอมๆ จ้ะ แม่พวงอูโดนๆ อูใส่ยานาง อิหยัง หอมข้าวคั่วเป็นตาหน่าย แซ่บๆ จ้ะ คิดฮอดบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ซื้อเป็นหางมาแล้วแม่พวงก็มาเคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนแล้วก็ไปอูเอาจ้ะ อูใส่ยานาง สองหน่อสองหางได้หลายๆ คำใหญ่ๆ แคบหมูมาใหม่ๆ จ้ะ หยองยานางข้นๆ แซ่บๆ หอม แม่พวงลืมเอาอูนมาซดน้ำ แบ่งไว้บ่สุเบิด มันหลาย ว่าสิเอามาซดน้ำรองคอ ลืม คือคำใหญ่แท้ ผักบุ้งงามๆ ม้วนเข้าไปนะจ๊ะเนาะ แซ่บขนาดอะ กินเพื่อพี่เพื่อน้อง เฮาเฮ็ดเองมันแซ่บเลยจ้ะ อันนี้ก็งามงาม กินบ่ได้บ่ดอกจ้ะ ย้านเวลามันเบิดก่อน สองหน่อก็กินบ่เบิดเนี่ย มันหน่อใหญ่หน่อยาวเนาะ ถ้าแม่พวงกินเสียงดังไปก็ขอโทษขออภัยนะจ้าเด้อ บางครั้งคนกินบ่ค่อยได้ยินเสียงเด้ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้วันนี้แม่พวงก็อิ่มแล้วค่ะ แม่พวงจะขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ แม่พวงก็มากินสู่พี่สู่น้องนะจ๊ะเนาะ เป็นซุปหน่อไม้แม่จ้ะ เฮ็ดได้คนเดียวเลยจ้ะ ซุปหน่อไม้แซ่บๆ ใส่ข้าวคั่ว คั่วข้าวคั่วเอง ข้าวคั่วใหม่ๆ แม่จ้ะ หอมๆ แล้วก็มีแคบหมูมากับนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีบักกะเจี๊ยบแม่จ้ะ แล้วผักบุ้ง แล้วก็ถั่วฝักยาวเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ผักชีฝรั่งจ้ะ ต้นหอมผักชีนะจ๊ะเนาะ กินสู่พี่สู่น้องนะจ๊ะเนาะ แม่พวงมีซุปหน่อไม้ค่ะ มากินให้พี่ให้น้องดูนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีแคบหมูมากับแกล้มนะจ๊ะเนาะ แล้วมีผักบุ้งค่ะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีผักชีฝรั่งค่ะ ผักชีต้นหอมนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่พวงขอลาไปก่อน แม่พวงขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่พวงนะจ๊ะเนาะ แม่พวงจะได้มีกำลังใจต่อๆ ไป ขอฝากช่องน้อยๆ นำด้วยนะจ๊ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ